กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองบัวแดง หมู่ที่ 3 ตำบลยางสักกระโพหลุ่ม อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ประกอบอาชีพหลักโดยทำการเกษตร ทำนา ปลูกผัก พริก และการปศุสัตว์ จากปัญหาราคาผลผลิตพริกตกต่ำ สินค้าล้นตลาด ต้นทุนการผลิตสูง รวมถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ จากการใช้สารเคมีเกินความจำเป็น จึงเกิดการรวมกลุ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2560 สมาชิก 15 ราย โดยสมาชิกมุ่งหวังที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เพิ่มมูลค่าผลผลิต โดยการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เป็นพริกทอดกรอบสมุนไพร และแจ่วบอง อีกทั้งสมาชิกแต่ละคนจะแปรรูปผลิตภัณฑ์ของตนเองที่มีในครัวเรือน เช่น พริกป่น หน่อไม้ดอง ผักผลไม้ดอง รวบรวมมาจำหน่าย สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองบัวแดง ได้ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มีการแบ่งโครงสร้างคณะกรรมการบริหารจัดการกลุ่มอย่างชัดเจน มีประธาน มีคณะกรรมการรับผิดชอบกิจกรรมแต่ละด้าน มีสมาชิกที่เป็นปัจจุบัน มีที่ปรึกษากลุ่ม และมีกฎระเบียบข้อบังคับที่กำหนดวัตถุประสงค์ชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมในจุดมุ่งหมายเดียวกัน สมาชิกของกลุ่มปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของกลุ่มอย่างชัดเจน มีการประชุม การจัดทำแผนพัฒนากลุ่ม การจัดทำบัญชีและเอกสาร การรวมหุ้น และการปันผล เพื่อกระจายผลประโยชน์ให้กับสมาชิกอย่างเป็นธรรม มีการอบรมและถ่ายทอดองค์ความรู้จากทั้งหน่วยงานราชการและเอกชน เช่น การอบรมส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ แปรรูปพริกทอดกรอบ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี การอบรมส่งเสริมการแปรรูป การตลาด โดยสำนักงานเกษตรอำเภอม่วงสามสิบ และสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองบัวแดง ยังมีการดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เน้นการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าชุมชนและแหล่งน้ำ ลดการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร มีการทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักใช้เองในครัวเรือน ไม่เผาตอซังข้าวและวัสดุการเกษตร มีการแยกขยะและจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ คณะกรรมการและสมาชิกกลุ่ม มีการเข้ารับการอบรมเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ มีการศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จนสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้มาศึกษาดูงานและผู้ที่สนใจ สมาชิกกลุ่มร่วมบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของชุมชน รวมถึงกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีอยู่เสมอ เช่น ร่วมงานประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตามประเพณีอีสาน ฮีต 12 ครอง 14 ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านในวันสำคัญต่างๆ ร่วมทำอาหารในงานบุญของวัด งานบวช งานศพของบุคคลในหมู่บ้าน จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมานี้ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองบัวแดง ประสบความสำเร็จและสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ล้วนเกิดจากความสามัคคี การมีส่วนร่วมของสมาชิก การปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ร่วมกันจัดทำขึ้น ปัจจุบันกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองบัวแดง ได้ดำเนินการตรงตามแนวคิดในการพัฒนาครอบครัวเกษตรกร โดยแม่บ้านเกษตรกรเป็นกุญแจสำคัญในการบริหารและจัดการทรัพยากรในครอบครัว ได้แก่ แรงงาน ทุน เวลา เงิน วัสดุอุปกรณ์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้ครอบครัวเป็นสุข มีการกินดีอยู่ดี มีรายได้เพิ่มจากการประกอบอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญท่านผ้าพันธ์เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านบ้านหนองบัวแดงหมู่3ตำบลยางสักกะโพหลุมอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
แม่บ้านขวัญใจเกษตรกร เราพร้อมสังวรเรื่องการพัฒนา มันขยันมันออมเงินตราผลิตผลไรนาเหลือเก็บมาถนอมไว้กิน แม่บ้านขวัญใจคนดี ความรู้เธอมีเรื่องหาทรัพย์ในดิน
ในตัวของดิฉันเองก็มีความภูมิใจที่มาเฮ็ดในกลุ่มนี้นะคะ เพื่อ มีรายได้เสริม ซอยพ่อบ้านนะคะ ก็มีเงินให้ลูกให้หลาน ไปโรงเรียนนะคะ
ครัวโภชนาการ แม่บ้านรักงานเกษตรจริงใจ ช่วยหารายได้ทำสิ่งของใช้เมื่อว่างจากงาน เป็นคู่คิดร่วมจิต